สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยวขี่ไปเที่ยวไปชมไปกับผู้พันนะครับวันนี้พามาเที่ยวงาน Chiangmai Bike Week มาทุกปีนะครับ ก็พามาเที่ยวมาชมนะครับสนุกสนานกับเพื่อนสมาชิกชาวสองล้อนะครับ
น้องโมดครับ
สวัสดีครับ ไอ้โมดเอ้ ครับวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยวนะครับ สดจากงาน Chiangmai Bike Week สองพันยี่สิบห้า นะครับ จัดที่ เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับก็มาดูบูธต่างๆมาสนุกสนานกับ เพื่อนๆนะครับชาวสองล้อนะครับก็รายการผู้พันพาเที่ยวนะครับขี่ไปเที่ยวไปชมไปกับผู้พันก็มาเที่ยวแล้วก็มาชมบรรยากาศ Chiangmai Bike Week สองพันยี่สิบห้า นะครับอันนี้ก็อยู่ที่บูธของ ริโก้ฮาเร่นะครับวันนี้เพื่อนผม นะครับ รองผู้กำกับชาติไทยก็ออกรถวันนี้คันหนึ่งออกเมื่อเช้านะครับเป็น Sport Glide นะครับก็สนุกสนานกันเราขี่มา
ไหนที่แกซื้อเมื่อเช้าอ่ะ
นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ครับวันนี้วันที่หกธันวาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการผู้พันพาเที่ยวก็อยู่ในงานของ Chiangmai Bike Week นะครับใครที่ยังไม่ได้มาก็มาเที่ยวนะครับสนุกสนานกันกับคนสมาชิกคนสองล้อนะครับ ก็หลากหลายนะครับหลากหลายยี่ห้อนะครับก็มาดูนะครับแค่มาดูรถสวยๆก็คุ้มแล้วนะครับ อันนี้เป็นแบรนดิออสนะครับมอเตอร์ไซค์ ครับใครมาเที่ยวก็อย่าลืมนะครับ วันนี้ Chiangmai Bike Week วันที่หกธันวาคมนะครับ ก็มาเที่ยวกันสนุกสนุกกันนะครับแค่มาดูรถก็คุ้มแล้วสำหรับ Chiangmai Bike Week นะครับ สองพัน ยี่สิบห้า นะครับหรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสนุกสนานกันนะครับให้ดูบรรยากาศโดยรวมของงาน Chiangmai Bike Week นะครับ เห็นไหมครับว่า สำหรับคนที่ชื่นชอบ รถสองล้อนะครับก็มาเที่ยวงานได้นะครับ ก็ติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวทางช่องของ TikTok YouTube Facebook Instagram นะครับชื่อรายการเดียวกันจะพาไปเที่ยวไปชมงาน นะครับที่มีความสนุกสนานสวยงามกันนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ